สวัสดีครับ ผมนายเสวก ชุ่มทวี ชื่อเล่นชื่อหนึ่งครับ คือผมเคยต้องโทษอยู่ในราชทัณฑ์แล้วก็เคยได้อบรมเกี่ยวกับโครงการโคกหนองนา ตอนนี้ผมได้มาทำงานในพื้นที่จริง ที่ศพชพิษณุโลก ผมก็เอาความรู้จากที่ได้เคยอบรมมา เอามาใช้ในในงานในพื้นที่จริง ความรู้สึก ของผมนะครับ ที่ได้มาทำเกี่ยวกับโคกหนองนานะครับ ผมรู้สึกว่า ผมภูมิใจครับ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่ง ของอในการสานต่องานของพ่อ การทำงานที่นี่ผมได้เรียนรู้ในหลาย ๆ เรื่องหนึ่ง เช่น การ ถมดินแห้งชามน้ำชาม การดูแลต้นไม้ การทำปุ๋ยหมัก การบำรุงดินต่างๆ ผมมีความภูมิใจ ในงานสุจริต ที่ทำอยู่นี้ เพราะว่าหนึ่ง ผมไม่ต้องกลับไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด สองผมมีรายได้เลี้ยงครอบครัว สามมีเงินส่งให้แม่ พึ่งพาตนเองได้โดยไม่ต้องเดือดร้อนคนอื่น อย่างน้อยนะครับ ตอนนี้ที่ผมอยู่นี่ผมก็ได้เตรียมพันไม้หลาย ๆ พันที่แถวบ้านผมไม่มีปลูก เพื่อที่จะเอาไปปลูกแถวบ้าน เพื่อ จะได้มีต้นไม้หลาย ๆ อย่าง และสร้างความมั่นคงให้ชีวิตผมและครอบครัว